5,000
เบิ่งขอเบิ่งแหน่ พี่น้องเอ้ย แม่เฒ่าโอ้ขายเท่าบ่นี่
เออเออ
ห่อหนึ่งเท่าไดก็
5,000 กีบ
5,000 กีบเป็นเจ้าคนเมืองพีนนี่บ่คือบ่เคยเห็น
คนนี้คนบ้านพรคนเมืองพีนนี่แหละ
เออบ้านพร แกะให้เบิ่งดู จะเลาะขายมาได้ใช่แหละนี่ฮะ
หากำนี้มานี่
โอ
เห็น้
งามเนาะ
งามเพิ่นหากะมากิน
โอ้อันนี้บอกไหมจิมิ <laughs> มานี่ก็อยากชื่อนำ ห่อหนึ่ง 5,000บัดนี้น้ำแห้งแห้งคักเนาะ
เออ
เออ บัดแฮง
นัวคัก ครั้งที่เท่าไรแหละเห็ดอบนี่ ไปจริง
สมัครลิ้นนะ
มือสมัครลิ้นบ่โอ้คันมือสมัครลิ้น
เออ
ได้ซ้ำนี่ก็คักแล้วนี่นะคันผู้นี้ได้จับได้นี่ โอ้ เดี๋ยวจะฟัง อ่ะ โอ้เก่งเนาะเจ้าเนาะจับเล่นก็ได้เป็นโตพุ่นเนาะ ฟ้าโต
5,000 5,000
เบิ่งขอเบิ่งแหน่ พี่น้องเอ้ย แม่เฒ่าโอ้ขายเท่าบ่นี่
เออเออ
ห่อหนึ่งเท่าไดก็
5,000 กีบ
5,000 กีบเป็นเจ้าคนเมืองพีนนี่บ่คือบ่เคยเห็น
คนนี้คนบ้านพรคนเมืองพีนนี่แหละ
เออบ้านพร บ้านแม่เฒ่าข้อย
เออ
อยู่บ้านอาจารย์นี่
นี่เด้อ
แม่
เออ
พ่อกระดำนะแม่กระดำนะ
เอ อแม่น่ะบ้านเออ
จักเนาะ เอออีหยังล่ะนี่ฮะเบิ่งพี่น้องแม่เฒ่าเพิ่นมาขายอันนี้ตัวนี้อีหยังแม่เฒ่า
ยาหั่นให้ลูกไผ่กิน อยู่คำ
มันเบิ่งมันดียังยาตัวนี้เบิ่งกดให้เบิ่ง
บ่ได้ได้
ฮะ
บ่ได้ได้ค่ะ
<laughs> มันเป็นยายังอันนี้
อันนี้พิษอันนี้คลำ
เออเป็นพวกคลั่มนะบ่
เออพวกคลำผู้โซ่
เอ อผู้โช
ไผ่โซ่
มีอยู่ยาหนึ่งเขาอยากเอาให้ข่อยหวานจืด
เออ
พูนคนนั่นน่ะเราเทิงทางกระมุอยากเอาให้ทางอันนั้นน่ะทางอันน่ะตะโอ้ย
อันนี้แฮม5,000หน้าพูนหน้าพอเดินพอดีติดผูสะอาดแหละเออบ้านที่เจ้าเอากินอันนี้แล้ว
แม่นบ่ ห่อหนึ่ง5,000
5,000 กีบ
ตัวนี้ห่อยังอันนี้ฮะ
นี่ก็แม่น
แกะให้เบิ่งดู จะเลาะขายมาได้ใช่แหละนี่ฮะ
หากำนี้มานี่
โอ
เห็น้
งามเนาะ
งามเพิ่นหากะมากิน
โอ้อันนี้บอกไหมจิมิ <laughs> มานี่ก็อยากชื่อนำ ห่อหนึ่ง5,000
เออ
หอยบ่มีเนาะหอยเนาะ
มาฮะ บ่มีอยู่ตลาดได้ดอกอึดไปซ้ำเพิ่นหากะมากินนี่แหละ
เท่าเอาไปลาบกิน โอ้เจ้าย่างลัดมาทางไหนนี่
นี่มาละ เดี๋ยวมาเพ่
เออเบิ่งที่ชื่อซอยก็ ตัวนี้เอาซะกระเทือนได้แกะเลยเอาเลยซะตัวนะ ห่อ 5,000 เนาะจักห่อเด้เนาะ
ชอบห่อมันได้สิกิน
เออเอา 10,000 เนาะ
เออ
10,000 เบิ่งคอเงินเขาก่อนปองปอง เดี๋ยวแป๊บนึงนะปอง ปอง ปอง ไปใช่ป่ะลุงเนาะไปใช่ป่ะ เดี๋ยวหาเงินยังมาบ่
เอาอยู่ทงนี้เลยเด้อทงหนึ่งอยู่นี่เลย
เออใส่ถุงเลยก็ได้
เออ
เดี๋ยวไปอันนี้กิน หมกกินมันเอาเงินก่อนได้แป๊บนึงนะ
เออ
เดี๋ยวขอเอาเงินให้ก่อน แหละพี่น้องเนาะอันนี้ก็ได้เท่า น้ำเพิ่นเนาะ2 ห่อก็ถือว่า จักสิแบบได้แล้วนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ็ดกินกับจักสิเมนูได้เลยถามหัวหน้าก่อนเด้อ ป้าหน่อยเคยกินบ่
อิหยังอะนะ
เท่า
ฮะ
เท่า
โอ้เท่า
เออ
เขาเฮ็ดลาบแล้ว ลาบเท่าลาบเท่าลาบเท่าใช้หอย
เคยกินบ่ ครับเท่าใส่หอย
อ่า
โอ
ชุบชุบ้ชุบเท่า
ใช่ มาขอเงินใน 10,000 <laughs> พี่ว่ายืมก่อนได้ <laughs> จ่ายลุงน้องก็มา
นี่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 
เออเดี๋ยวของไพ่นี่
เอาไปแล้วมาส่งเขาระยะ
<laughs> เอาเลยเงินจ้างนี่มาจากเงินจ้างนั่นแหละเท่า เอาบ่เอาไหวจริง
พอแล้วพอแล้ว
ไปนะ นี่พี่น้อง 10,000 กีบ <laughs> ไปใหญ่แล้วไปแล้วพี่น้องเอ้ย ซื้อเท่า สวยเรา สิไปเลาะขายใช้ต่อนี่
มาแล้ว
สิเข้าไปเลาะไปนี่บ่
นะ
นี่เขาจะเลาะไปนี่เนี่ยเจ้าขึ้นไปเส้นเทิงนะคนลาย นี่ขึ้นไปทางเทิงนี่ คนลาย ว่าอายะ คันแรงๆเขาเจ้าขายโบเบิร์ตแหละเจ้ามานั่งขายอยู่นี่ มันจะมีตลาดนี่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 ตลาดนี่นี่นี่
ยันคนมาหลายตลาด
โอ้ยเขามาซื้อตลอดได้ในตลาดนะ
เออ
เขามาซื้อตลอด
เออ
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
ใช่
เออเอาขอบใจหลายๆ นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถือว่าซื้อเท่าช่วยเล่า 10,000 พี่น้องเอ้ยพุ่นแหละไม่ใหญ่เล่ากะ สิย่างไปเลาะขายทางในพุ่นแหละย่างเข้าไปในพุ่น เลาะขายแต่ละเฮือนแต่ละเฮือนเพื่อสิได้ ก็บ่แม่นเรื่องง่ายเด้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็คันเราเมื่อบ้านเราแล้วก็สิค่ำพุ่นแหละ เพราะว่าบ้านเราอยู่ทางในพู้นพี่น้องเอ้ย เราก็ต้องไปเลาะขายอีกอยู่ทางในพู้น เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งแนวกินก็ Billy อบไก่ไว้อยู่ทางในพี่น้องให้เพิ่นอบไก่สู่กินทางใน ไปเบิ่งอบไก่ก่อนอันนี้ก็สร้างเพิ่นกำลังแปลง มื้อนี้อ้าย เพิ่นอบไก่ให้กินมื้อนี้ นี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้อบไก่ เบิ่ง นี่พี่น้อง โอ้เพิ่นแน่ผู้เชฟกะเสื้อสีเหลืองชงแดงบ่ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> เชฟเพิ่นอบไก่สุกินมื้อนี้เพิ่นว่า ว่างๆ โอ้คือสินัวคักอะไรน้ำ โอ้คือสินัวปิดได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ปิดพาหม้อได้
รถเคนไอ้ครับยาวจากแม็ก
ปิดได้บัดนี้ เดี๋ยวจะหน่อยก็ สุกปรุงกินเลยพี่น้องเอ้ย
ไฟฟ้ายาวเขาเกได้เลยเนาะ
เพราะว่านี่ก็ไก่เป็นไก่บ้านบ่แม่นไก่ป่าพี่น้องไก่บ้านก็สิแซ่บรสชาติแซ่บไก่ป่าก็แฮ่งแซ่บเติมไปอีก เฮานี่ก็ถุงหนึ่ง 5,000 กีบเป็นเงินไทยก็มีแต่10แต่ว่า20 บาทเพราะว่า
เมื่อใดกลับมาจากคุณ
บ่ฮอด 20 บาท เด้อพี่น้อง คักอยู่เลยไป
ได้ลวกก่อนเลยเนาะ
เฮ้ย
บ้านใดเรานะ
เอ้า บันพร
เออลองก่อน
ว่ากับบางคนบ่จักก็บ่กล้ากินแต่เขาเอาไม้ใส่เนาะ
เออต้องได้ลวก
แต่ว่าเท่านี่เบิ่งช่วงที่ใช้ได้อยู่พี่น้องเท่านี่
อ่อน
คักอยู่ฮะใส่ถุงไว้ก่อนเดี๋ยวจะหน่อยถ้าเบิ่งอบไก่ อ้ายเพิ่นอบให้กินพุ่นแหละจักหน่อยพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย จากมกเท่าล่ามใส่อบไก่เลยนะ
<laughs>
นี่เพิ่นนี่ บัดนี้น้ำแห้งแห้งคักเนาะ
เออ บัดแห้ง
นัวคัก ครั้งที่เท่าไรเลยเฮ็ดอบนี่ ได้จริง
สมัครลิ้นนะ
มือสมัครลิ้นบ่โอ้คันมือสมัครลิ้น
เออ
ได้ซ้ำนี่ก็คักแล้วนี่นะคันต่อไปนี่จะเป็นเชฟเลยได้นี่ได้
การมีการ มีการ
เอาชิมเบิ่งเป็นไง รสชาติแซ่บนัวพี่น้องเลย ฮะ
อืม
แซ่บบ่
อืมได้ได้ได้
โอ้อันนี้แล่นพี่น้องเอ้ยแล่นจับได้เมื่อกี้ได้นี่ ผู้นี้ได้จับได้นี่ โอ้ เดี๋ยวจะเพิ่ม อ่ะ โอ้เก่งเนาะเจ้าเนาะจับแล่นก็ได้เป็นโตพุ่นเนาะ ฟ้าโต เออ
มันดีๆ
บ่ออกดอกซ้ำนี่
เลย
พี่น้องเอ้ยแล่นเบาปองเพิ่นจับได้ว่าหั่นนี่มันสิครบในใช้ใส่กระสอบข้างใน น่าเอายางหัดไปสิก็ได้นะครับหัดปากมาหน่อยเดียวนี่หัดนี่หน่อยเดียวนี่เออ บ่ออกกันนี่เออ เบาปองเพิ่นได้แล่นมาตัวหนึ่งโอ้
มันจะกัด
แซ่บ มันจะกัดเจ้าบ่หันนี่
ระวังแม่บอก
นี่ใส่ทางหลังพี่ เออ เด้อันนั้นเฮามาไปเท่าไปเอาเท่ามาไปเขาก่ออีแมลงพี่น้องเลยได้แล่นแล้วเด้ได้แล่นกินแล้ว อบไก่ก็มีแล่นก็มีพี่น้องเลยเท่าก็มี หลายแนวกิน อันนั้นก็เท่าก็ให้เพิ่นเฮ็ดกิน
เอาไม่ให้อยู่ในห้อยเราไป
อ่ะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวปิดกันเด้อไปจอบเบิ่งหมออบไก่ก่อนพี่น้องเอ้ย
ไม่ค่อยเก้าเมตรไม่เสร็จ ยังอยู่มืออันนั้นต่างหากเลยสรุป
หอบ เวลากินเนี่ยพี่น้อง เอา
มา
ทำ
ผมอยาก
แล้วเพื่อนไอ้เต็ก ไอ้เต็ก อบไก่อบไก่ แล้วพี่น้องเอิ้นกันกินอบไก่ทาง
ยังจะมองไป
ไอ้ปอง แหละ ผักพี่น้องเอ้ย
พวกกัน
แซ่บๆนัวคัก นัวคักเนาะ
เลย เอา อันนาในเชน้ำม่วงเมื่อนะฮัน โต11โหลดหัวโค้มมาเลย บ่ตาย
มาแม่
หักเลย
เลยพี่น้องนัวคักเลย
มันได้น้อย อันนี้มันอ่อน
แซ่บบ่ปัง นัวคักเนาะ
แซ่บ
เอาพี่น้อง มาเลิกกินน้ำกันเด้อ จำคักเนาะ
เออใส่มาเลย แรงมาใส่กันแล้วนะ
มาเด้อพี่น้อง Billy ขอตัวกินข้าวก่อนบัดนี้
มันยาก มันแหนมจะนี่
ติดตามถ้าเบิ่งคลิปใหม่เด้อ